สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ สถานการณ์รักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ เรามาดูซิสถานการณ์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานนะ ตัวตนของคุณนะคะ ณ ตอนนี้นะ หมอว่าคุณอะนะ เป็น energy ของการรอคอยที่จะพบเจอคนเก่านะคะ Ten of Pentacles เนี่ยยังมีความรู้สึกว่าคนเก่าที่มีอิทธิพลต่อใจของคุณ หรือคนคนนี้ที่มีอิทธิพลต่อใจของคุณ หรือความรู้สึกของคุณน่ะนะคะ มันมีคนนี้อยู่คนเดียวนะคะ และคุณก็รู้สึกว่าเอ่อจะทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มั่นคงนะขยับขยายหรือว่าพัฒนาในความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาขยายพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ชาวธาตุไฟนะ เรามาดูซิว่าสถานการณ์ความรักเนี้ยนะ ในพลังงานตัวตนของคุณ เดี๋ยวหมอขอเปิดไพ่ด้านหลังนะคะ คุณบอกว่าเสียดายนะคะ ช่วงเนี้ยมันเหมือนว่าบางครั้งอะนะคะ มันเหมือนว่าไม่ยังเอ่อมีเรื่องไม่ได้พูดกันนะนะคะ ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ปรับความเข้าใจ ความรู้สึกที่ง่ายๆเลย ความลับที่คุณเอ่อที่เขาอะนะคะ ตัวเขาเองหรือตัวคุณเองยังไม่ได้บอกเขานะคะ ความรู้สึกอึดอัดใจ ความไม่ไว้วางใจ หรือว่าอนาคตที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเอ่อตัวคุณและตัวเขาอาจจะคิดเหมือนกันก็ได้นะคะ ว่าเราจะเริ่มเปิดอกคุยกันนะคะ ไอ้ความที่รู้สึกเหมือนว่าเขาอาจจะอยากจะได้คุณเป็นแฟนนะคะ คุณก็อาจจะจะได้เขาเป็นแฟนนะคะ ชาวธาตุไฟที่มาชมคลิปนี้แหละ สถานการณ์ว่ามันไม่ได้ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนว่ามีบางอย่างที่ค้างคาใจ แปลว่าตอนนี้ชาวธาตุไฟคุณกำลังอยากจะกลับมาคุยหรือเคลียร์กับคนเก่า สิ่งที่อึดอัดใจ สิ่งที่รู้สึกเหมือนว่าเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกเหมือนไม่วางใจอะนะคะ ไม่วางใจ ไม่ไว้ใจ รู้สึกเหมือนไม่สบายใจ ไม่อิสระ หรืออะไรสิ่งนี้ สิ่งที่คลุมเครือ มันควรจะเปิดอกคุยกันได้แล้วนะคะ คือไม่อยากเอาความรู้สึกที่เป็นแบบเด็กๆ ความรู้สึกที่ดื้อดึงทิฐิ ถือตัวอีโก้ อะไรก็แล้วแต่นะ ชาวธาตุไฟกำลังคิดสิ่งนี้นะว่า เราก็ยังชอบคนคนนี้อยู่ แต่ทำไมเราต้องใช้อารมณ์แบบเอ่อไม่พูดไม่บอกให้มันรู้เองอะไรสิ่งนี้นะคะ ปิดบังไว้ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งกดดันและไม่สบายใจอะไรสิ่งนี้นะ ตัวคุณกำลังเป็นสิ่งนี้อยู่นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนของคุณนะคะ คนของคุณเนี่ยนะคะจะต้องมีการเดินทางนะเขาอาจจะต้องเดินทางมาหาคุณ หรือคุณอาจจะต้องเดินทางมาหาเขาอะไรสิ่งนี้นะคะมันมีระยะทาง ชาวธาตุไฟแสดงว่าคบกับคนไกลนะพลังงาน The Chariot เนี่ยนะแปลว่าเขาก็อดทนนะคะอดทนที่จะรอคอยในการเดินทางที่จะมาเจอคุณรอคอยที่คุณเดินทางจะไปเจอเขาอะไรสิ่งนี้นะคะ เป็นความลังเลใจนะต้องอดทนในความสัมพันธ์ ถ้าถามว่าตัวเขาเองอ่ะอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปมาหาสู่หรือ ขยับความสัมพันธ์ที่ในอนาคตอ่ะยังมีกันและกันไหมใช่มันจะเป็นสิ่งนั้นอยู่นะคะ คนของคุณนะคะเขาบอกว่าเขาอ่ะนะคะได้บทเรียนอะไรบางอย่างแสดงว่าเขากำลังคิดและนึกอะไรบางอย่างที่จะทำในสิ่งที่ดีอยากให้คุณเชื่อใจในลักษณะของ ความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันนะคะแบบว่าเออเชื่อใจฉันไหมฉันอยากจะเป็นคนดีเราจะมาเรียนรู้เอ่อนิสัยใจคอกันใหม่เชื่อฉันเถอะฉันอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นที่เธอคิดก็ได้ฉันอาจจะเป็นคนที่ ไม่โรแมนติกอะไรสิ่งนี้นะคะฉันจะเรียนรู้ความรักครั้งนี้เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้าไปข้างหน้าได้อะเออเธอไม่เชื่ออะไรฉันไม่ไว้ใจฉัน อะไรสิ่งเนี้ยเธอก็พูดเธอก็ถามฉันได้นะคะเขาพยายามจะปรับตัวหรือเรียนรู้กับตัวคุณอะใหม่นะเพื่อนๆนะสิ่งเนี้ยไพ่ที่เกิดขึ้นนะแสดงว่าเขาอยากให้คุณเชื่อใจนะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้เหมือนเขาอยากจะจริงจังซีเรียสแหละนะไม่ได้อยากจะรักเล่นๆแหละอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ เขาบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้วมันจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างเขาได้เรียนรู้แล้วแปลว่าคนนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะชาวธาตุไฟสถานการณ์รักเนี่ยคราวที่แล้วที่หมอทำคลิปไปรู้สึกมันจะเป็น energy เหมือน twin flame ที่ต้องห่างกันออกไปก่อนเพื่อเรียนรู้ตัวเขาเองจะต้องมองตัวคุณแล้วก็เรียนรู้ตัวคุณเข้าไปเพื่อให้เขาเรียนรู้แล้วสอนอะไรบางอย่างซึ่งคุณไม่ได้ไปสอนนะคะเขาจะต้องเรียนรู้แล้วสอนตัวเขาเองในมุมมองของเขาเองที่จะเป็นคนดีที่จะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเป็นความสัมพันธ์ว่าเออเจอคนดีแล้ว ควรจะ take serious ควรจะไม่ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะตัวเขาเองก็เจ็บปวดเสียใจตัวคุณเองก็เจ็บปวดเสียใจเรียนรู้พอหรือยังกับความเจ็บปวดเสียใจที่อยากจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดเสียใจโดยที่ไม่ได้พูดไม่ได้บอกหรือไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเชื่อใจอ่ะและความสัมพันธ์อ่ะมันจะไปข้างหน้าได้อย่างไรอะไรสิ่งนี้ไพ่บอกแบบนี้นะคะ บอกว่าตัวเขาเองอะนะคะก็คิดนะว่า ความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งไม่มีการติดต่อสื่อสารไม่มีการพูดคุยไม่มีการปรับความเข้าใจไม่มีความเชื่อใจหรือเขาอาจจะเป็นคนดีไม่เพียงพออะไรอะไรก็แล้วแต่นะในสายตาของคุณนะคะทีนี้เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะสิ้นสุดการรอคอยและสิ้นสุดสิ่งนั้นแล้วที่เขาได้เรียนรู้กระบวนการที่หยุดชะงักหรือเจอคนที่ดีเช่นคุณแล้วเขายังไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์นะคะเขาจะต้องเรียนรู้แล้วทำงานกับความเจ็บปวด ดีฟลึกในวัยเด็กของเขาที่เคยขาดแคลนนะขาดแคลนทรัพยากรขาดแคลนความรักความอบอุ่นอะไรสิ่งเนี้ย นะคนคนนี้ก็จะเรียนรู้นะคะเขาจะเรียนรู้ตัวคุณให้มากยิ่งขึ้น เรียนรู้ความรักการเอาใจใส่เรียนรู้ว่าเออคุณต้องการสิ่งนั้นความรักมันต้องเป็นสิ่งนี้อะไรสิ่งเนี้ยเมื่อเป็นการแชร์ลิงความรักนะคะไม่ได้เป็น ความสัมพันธ์ที่จะเอาอยู่ฝ่ายเดียวจะเอาจะเอาจะเอาแต่ไม่ลงทุนในความสัมพันธ์เนี่ยเขาต้องเรียนรู้สิ่งนี้ก่อนนะคะสถานการณ์ไพ่บอกแบบนี้นะ มาดูซิว่าในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาเนี้ยนะคะมันจะต้องหมุนก็คือใช้เวลาในการเรียนรู้พูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันขยับหรือขับเคลื่อนไปข้างหน้าความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะโชว์คุณนะคะอยากจะเปิดเผยให้สาธารณะได้รับรู้ว่าเออคนเนี้ย แฟนเขาเขาคบคนนี้อยู่อะไรสิ่งนี้นะคะสถานการณ์ในความสัมพันธ์แต่ที่ผ่านมาสถานการณ์มันเหมือนน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่สามารถคาดหวังได้ต้องใช้เวลาเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของเขาและก็พฤติกรรมของคุณนะคะเวลาจะเป็นตัว นะคะบอกว่าความสัมพันธ์นี้จะไปข้างหน้าได้หรือไม่ไปข้างหน้าได้นะคะเอาละค่ะ มาเริ่มเลยนะ อันนี้นะคะความสัมพันธ์นะคะเหมือนว่าคุณสองคนเนี่ยนะหมอว่ามันยังมีความลังเลใจในอนาคตนะจะต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะเหมือนว่าจะต้องมีการจบอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อน นะชัดเจนกับคำพูดนะคะเช่นตัวคุณต้องพูดชัดเจนตัวเขาต้องพูดชัดเจนก็คือต้องพูดคุย ต้องพูดกันในระดับแบบเคลียร์ชัดนะคะพูดชัดพูดตรงๆอะนะคุณต้องพูดตรงๆว่าโอเคฉันต้องการไปต่อในความสัมพันธ์นี้คุณโอเคจะไปต่อกับฉันไหมคือต้องพูดสิ่งนี้นะพูดสิ่งที่เราต้องการนะคะไพ่แนะนำอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์นะแต่ทีนี้ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดการลังเลใจไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ สมมติเขาต้องการไปต่อในความสัมพันธ์แต่เราคิดว่าเออความสัมพันธ์นี้ก็ดีอยู่แล้วนะ นะความสัมพันธ์นี้เมื่อพูดชัดเจนแล้วถ้าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เอ่อไม่ได้คิดตรงกันนะความสัมพันธ์นี้นะคะมีสิทธิ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเป็นเขาก็ได้ที่จะต้องตัดจบ นะตัดจบในความสัมพันธ์นะคะหรือถ้ามันมีการอ้ำอึ้งว่าเอ้ยความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไงดีเขาก็ยังไม่ตอบนะคะถ้าสมมติเราถามว่าเออความสัมพันธ์ของเราจะไปยังไงดีคุณจะจริงจังจะ take serious กับฉันไหมอะไรสิ่งนี้นะคะ ถ้าเขาอ้ำอึ้งหรือว่าเออขอคิดก่อนยังไม่ได้คิดตอนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่หรือไม่พูดหรือนิ่งหรือทำหน้าสงสัยลังเลเพิ่งเพิ่งคิดขึ้นมาณขณะนี้ที่เราถาม นะสถานการณ์เนี้ยนะคะมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ตัดสินใจว่าควรจะจบความสัมพันธ์ที่เราไม่รู้ว่าเราอ่ะจะไปข้างหน้าในความสัมพันธ์ไหมจะพัฒนาไหมจะได้แต่งงานกันหรือเปล่าคบไปทำไมล่ะอะไรสิ่งนี้นะป่วยการเสียเวลาเปลืองเปล่าประโยชน์เวลาทรัพยากรอะไรก็แล้วแต่ความรู้สึกเราก็จะเปิดโอกาสให้ให้คนใหม่นะถ้ามันเป็นสิ่งนั้นที่คุณเป็นคนตัดสินใจนะคะเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าสถานการณ์แฮงแมนนะคะแปลว่ามันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดความจริงชัดๆว่าสรุปสองคนเราจะเอายังไงนะคะเห็นไหมคะเพราะไพ่มันเอ่อมันดึงกระบวนการในลักษณะว่าต้องใช้เวลานะคะดูการกระทำของเขาถ้าเขาเราถามแล้วเขาไม่พูดตรงๆไม่พูดชัดๆหรือไม่ได้บอกก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้สับสนได้นะคะลังเลได้สองจิตสองใจว่าเราควรจะไปต่อหรือเราควรจะตัดเขาออกไปจากชีวิตเพื่อนะทำให้เรานะไม่ต้องรอคอยเพราะแนวโน้มในอนาคตไพ่ของคุณขึ้น Hanged Man Hanged Man รู้อยู่แล้วนะมันเป็นสถานการณ์ของความปวดหัวความรอคอยนะคะในลักษณะของถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่จะต้องเดินทางไปหาคนคนนั้นคนคนนั้นก็รอคอยที่จะให้คุณเดินทางไปหาก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแต่ทีนี้ในลักษณะของเอ่อมันเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งที่ชะงักยังเดินทางไม่ได้ยังมาเจอไม่ได้ความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้านะคะแนวโน้มในอนาคตเห็นไหมคะการมีมุมมองที่ไม่ตรงกันแปลว่าความต้องการในความสัมพันธ์สวนทางแล้วแหละแน่นอนนะคะแฮงแมนเนี่ยนะคะสมมุติว่าเราคิดว่าโอเคคบแบบนี้อิสระสบายสบายใจแล้วฉันก็สบายนะคุณจะมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดอีกคนหนึ่งอยากจะ take serious กับเราขึ้นมาแบบอยากจะจริงจังอยากจะให้เราไปอยู่ใกล้อยากจะให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรืออยากจะให้เราเดินทางไปหาบ่อยๆนู่นนี่นั่นเราทำไม่ได้ถูกไหมคะเราอยากอยู่จะเราก็อยากจะอยู่บ้านเราเราก็อยากจะทำงานหาเงินให้เราเราก็อยากมี activity สำหรับเราไม่อยากให้ใครมาควบคุม control ความต้องการสวนทางนะการปรับตัวอย่างรุนแรงมากนะการปรับตัวต้องปรับอย่างมากเลยนะคุณก็จะไม่ปรับตัวไปตามเขาเขาก็จะไม่ปรับตัวมาตามความต้องการของคุณนะคะพลังงาน Hanged Man คือมันยังยึดหรือตึงอยู่ตรงนั้นสมมุติถ้าเขายังไม่ได้พูดว่าในอนาคตเออมีฉันอยู่ในนั้นไหมล่ะหนึ่งปีสองปีห้าปีสิบปีของคุณเขาอาจจะยังไม่ได้ตอบนะคะหรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่ยังไม่ได้เจอหน้ากันมันไม่สามารถคุยโดยเฉพาะที่ไม่เห็นหน้านะคะส่งข้อความหรือแชทหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นี้จะต้องเดินทางมาเจอหน้าเพื่อคุยเพื่อเคลียร์ว่าในอนาคตมันจะเป็นอย่างไรเราจะต้องดูปฏิกิริยาหน้าตาของเขาว่าเขาทำยังไงแสดงยังไงอะไรยังไงถูกไหมคะ แต่การคุยทางโทรศัพท์หรือการแชทหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเราไม่เห็นปฏิกิริยานะคะเขาจะพิมพ์ยังไงก็ได้บางทีเขาอาจจะพิมพ์ในลักษณะที่ใจเขาไม่ได้คิดสิ่งนั้นแต่เขาก็พิมพ์อีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะเพราะมันใช้เหตุและผลแต่ถ้าเราเจอหน้าหรือดูพฤติการว่า เออเขาทำหน้ายังไงนะหรือพอเราถามเขาก็คิดได้ว่าเออเขาควรคิดสิ่งนี้ด้วยเหรออะไรสิ่งเนี้ยนะคะหรือว่าพอเขาถามเรา เราก็เลยรู้สึกเพิ่งนึกได้ว่าอ้าวฉันควรคิดสิ่งนี้ตอบเพื่อตอบคำถามด้วยเหรอทำไมเหรออะไรสิ่งเนี้ยเพราะมันอาจจะไม่ได้อยู่ในหัวเรามาก่อนว่า อะไรเหรออนาคตฉันกับเธออะไรยังไงเราไม่ได้เราไม่ได้เคยคิดไงคะเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าเออในอนาคตเราจะมีเขาในอนาคตเราคิดชีวิตเราคนเดียวถูกไหมคะเนี่ยมันเป็นสิ่งเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ขยายไพ่นะคะพลังงานนะ หมอเชื่อว่านะมีบางคนนะคะตัดสินใจไม่ติดต่อสื่อสารหรือไม่คุยทางโซเชียลออนไลน์หรือไม่อยากไปต่อนะคะ ไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์เนี่ยนะอยากจบ สถานการณ์ที่รอคอยเนี่ยคือเหมือนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย หรืออาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ว่าเรารู้สึกเหมือนว่าเราไม่สามารถปรับตัวไปตามความต้องการคนนี้ได้นะ เขาต้องการสิ่งเนี้ยเราให้ไม่ได้หรือเราต้องการสิ่งเนี้ยเขาให้เราไม่ได้นะมันสวนทางมันไม่ได้เป็นเหมือนแบบวินวินอะความสัมพันธ์เนี้ยนะคุณก็เลยรู้สึกว่า เออมันมันเหนื่อยอะที่ผ่านมา คือเราย้อนคิดกับความสัมพันธ์คนนี้ที่ผ่านมาด้วยนะว่าเออฉันเหนื่อย เรารู้สึกเหมือนว่าไม่ได้โดน treat หรือไม่ได้โดน take care ดูแลเอาใจนะคะโดยเฉพาะการโทรหาการดูแล take care การทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าคลายความกังวล คลายความกังวลสับสนหรือไม่ไม่ไว้วางใจในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเกิดความเจ็บปวดนะคะในความสัมพันธ์ถ้าเราเริ่มต้นกับคนนี้ ในอนาคตถ้าสมมติว่าเขาบอก say yes ยังไงเราก็จะรู้สึกนึกไม่ไว้วางใจหรือเจ็บปวดเอาเรื่องเก่าที่คนคนนี้เคยกระทำหรือความสัมพันธ์ของเราเองที่เคยไม่ดีที่แย่มาเนี่ยนะก็มันผุดผุดผุดขึ้นมาอีกนะคะเราเลยรู้สึกเหมือนว่า ฉันขอพักก่อน นะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้แบบว่าฉันขอพักเบรกกับความสัมพันธ์นี้ก่อนคือเหมือนว่าฉันรู้สึกเหมือนว่าไม่อยากเริ่มต้นจริงจังหรือ take serious กับความสัมพันธ์จนเกินไปมันทำให้ฉันรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยล้าเหมือนแบบ มันเหมือนแบบเราร้อนรุ่มร้อนรนกระวนกระวายใจอะไรเนี่ยในความสัมพันธ์ที่เราคิดหรือคาดหวังหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอาจจะคนนี้ไม่ได้ทำสิ่งที่เราต้องการบางสิ่งบางอย่างนะคะ หมอเชื่อว่านะคะคนคนนี้น่าจะไม่ได้พูดหรือตอบมากกว่า นะคะสมมุติว่าถ้าเจอหน้าถ้าคุณถามคนนี้ไม่พูดหรือตอบว่าวันข้างหน้าอนาคตหรือว่าเอาง่ายๆสมมติช่วงซัมเมอร์นี้สงกรานต์นี้ช่วงปีใหม่ช่วงวันเกิดช่วงอะไรก็แล้วแต่คริสต์มาสเนี่ยเขาจะมีเราอยู่ในแผนหรือในแผนหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคนนี้น่าจะนิ่งแล้วก็เงียบสถานการณ์นะคะเหมือนว่าเออไม่ได้ตอบนะคะอะไรสิ่งนี้นะหรือเขาอาจจะยังไม่ได้คิดว่า จะทำงานในความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่ที่กับเรานะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เอาราคาประมาณนี้นะชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าอยากจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะเพื่อรู้รายละเอียดนะคะก็สมัครสมาชิกช่องจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะอันนั้นเป็นสิทธิพิเศษ แล้วก็ส่วนใครที่ไม่ได้สมัครสมาชิกช่องก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าไม่สะดวกกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ฟังให้ชมคลิปตามรอบนะคะหลังจากที่สมาชิกช่องได้ชมแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยส่วนใครอยากนะคะปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์ เป็นแบบของคุณเองอันนี้เป็นการดูภาพรวมนะคะบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ คนของคุณและตัวคุณอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทีนี้ถ้าคุณกำลังเป็นสถานการณ์นี้อยู่โอเคมันมีเข้าลางว่าเออใช่อันนั้นต้องดูดวงส่วนตัวถึงจะได้คำตอบเป็นของคุณเองนะเพราะคือคนของคุณ อาจจะไม่ได้เป็นคำตอบอย่างนี้อาจจะบอกหมายถึงว่าเขาอาจจะบอกก็ได้ว่าเออจะคบจะคุยเลยนะคะไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่อันนี้เราดูไพ่รวมนะคะเช่นเมษสิงห์ธนูนะคะสมมุติเราเป็นพลังงานธนูบางทีคนของคุณไม่ได้ไม่ได้รอตัดสินใจนะอาจจะแบบเซเยสและในอนาคตอาจจะแต่งงานกันหรืออะไรนี้ได้ด้วยนะคะ บางทีอาจจะเป็นพลังงานของสิ่งที่ไม่ต้องรอเราคบกันมานานแล้วโอเคฉันจะซีเรียสจริงจังก็เป็นไปได้หรือบางทีก็อาจจะเป็นของราศีเมษก็เป็นไปได้นะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะชาวธาตุไฟขอบคุณและสวัสดีค่ะ